ที่ผ่านมานะครับกัมพูชาก็ยังมีการดำเนินการโจมตีเป้าหมายต่างๆของไทยอยู่นะครับซึ่งเป้าหมายต่างๆนั้นไม่ใช่เพียงเป็นเป้าหมายทางทหารนะครับแต่เป็นเป้าหมายของประชาชนพี่น้องประชาชนนั้นได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการตรงนี้อย่างมากมายทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่กัมพูชาใช้ก็คือ BM-21 นั้นไม่มีความแม่นยำนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำลายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ผ่านมาด้วยครับอันนี้ครับในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับมีเป็นภาพความเสียหายของที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้คือผลกระทบจากการโจมตีด้วยจรวด BM-21 ของกัมพูชาแสดงให้เห็นถึงความเสียหายที่กัมพูชาไม่เลือกการปฏิบัตินะครับ มีการปฏิบัติที่โจมตีเป้าหมายทางพลเรือน อย่างหลากหลายเลยทีเดียวอันนี้เป็นแค่เพียงภาพหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงความโหดร้ายของการโจมตีในครั้งนี้ครับ อีกภาพหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอครับ อันนี้ครับก็คือผู้บาดเจ็บครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนครับ จากการโจมตีของที่ฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนที่จังหวัดศรีสะเกษที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่าการโจมตีก็อย่างที่เรียนไปแล้วครับเป็นการโจมตีที่ไร้เป้าหมายนะครับแล้วก็ทำให้กำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดนมี ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด8นายด้วยกันครับ